มา อย่าให้ฉุน มาอย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุนมา เพราะฉุนแล้วมันจะฉุดไม่อยู่ถ้าฉุนแล้วฉุดไม่อยู่บอกเลย ฉุนแล้วฉุดไม่อยู่เอาดิเอาดิสตรอเบอรี่โผล่แล้ว เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกมดอกไม่ใช่ดอกดิลูกกวาดผลไม้ครับผมแม่จะดอกไม้ไฟอย่างเดียวเลยนะครับผมแม่ ติดไปหน่อยติดเกมนั้นไปหน่อยนะครับผมอ่ะมาดูตารางการแจกกันนิดนึงนะฮะอ่ะ ตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆ yes sir โอ้โหแล้วดูเพลงแบบอย่างหวานอะเพลงอย่างหวานนะพร้อมที่จะแตกหรือเปล่าเพลงมันหวานอย่างเงี้ย นะครับผมไปเปลี่ยนหน้าบาไปก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นนะโบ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  ดอกแรกก็ไม่โผล่แล้ววะลดแล้วก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ อ้าวตามมาด้วยดอกสองก็ไม่โผล่ ดอกสามไม่โผล่ แล้วมันจะโผล่ scatter ให้เลยไง จะพูดเลยว่าจะไม่โผล่ให้เลยเหรอ มาแล้วครับผม โอ้ยเพิ่มอ๋อได้ scatter เพิ่มด้วย เอาดิ เอาเพิ่มอีกอย่างเงี้ยใช่ปะเพิ่มอีกดีอย่างเงี้ย โบะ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 ปะโบะปะไม่โบะไม่โบะไม่บ้าอะไรเลย โอ้เพิ่มทีละสองแล้วก็ตัวคูณเพิ่มอีกโอ้ มันก็ยาวๆดีอย่างเงี้ย งานก็ยาวๆดี ไหลไป ไหลไปไหลไปทีละนิดทีละนิดชิชิเบเบ และคูณ12โอ้โห560เอาแล้วคูณ20นะ คูณ20แล้วนะคูณ20แล้วนะ600ชิวๆหวานๆ ไม่ออก ไม่ออก ออกไม่ออกสตรอเบอรี่แถวเดียวเมื่อกี้ออกแล้วเอามาเมื่อกี้ โอ้โหจะมาอย่างสวยๆแต่มันไม่ออกเลยอ่ะ โอ้นี่โอ้พอไม่สวยปุ๊บออกจังเลย หัวใจไม่ออกด้วย ปึ๊บองุ่นองุ่นมาหน่อย องุ่นมาแถวนี้หน่อย องุ่น ไม่มา องุ่นไม่มา ไม่มา ไม่มา โอ้โหหมีหน้าออกมาก หมีหน้าออก อุ้ยอยู่หน้า scatter นี่นานเหมือนกันนะแต่ไม่ออกเลยอะ รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนเลยล่ะหรือจะไปแต่งนอกเลยแต่งอะไรไม่ค่อยจะดีละ ดูดิ โอ้โหเกมใหม่จริงปะเนี่ย ดอกสุดท้าย รู้เรื่อง รู้เรื่อง มาเรามีทุนแล้วครับผมเราขยับ bet แม่งเลยแล้วกันทั้งนั้น มาดิมาดิ มาดิ มาดิ scatter อีกตัวหนึ่งมาดิ140ลงมาลงมาไป ไม่มา bet 100เลยแล้วกันทั้งนั้น ของขึ้น ของขึ้นละ340โอเคสวยอยู่ มาแหวะโอ้โห scatter scatter มา รู้ดำรู้แดงกันไปเลย รู้ดำรู้แดงกันไปเลย เออออกมาหนึ่งแล้วคูณสองไอ้200เบาๆไม่ออก ไม่ออก ยังไม่ออก ยังไม่ออก ไม่ออกเลยเหรอเฮ้ยเอาดีดิ โอ้โหไม่ออกให้เลยอะ โอ้โหโอ้ยังมีโอกาสอยู่เออมา เฮ้ยไม่ออกให้เลยเหรอ เออ คูณสามไหลไปไหลก่อน โอ้โหไม่ไหลแล้วโอ้โหไม่ไหลแล้วแตกเบาจัดแตกเบาจัด200โอ้โห น้ำตาแทบจะไหลแทบจะร้องไห้ เบาอ่ะ เออ โอ้โห เออ โอ้โห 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 ไม่มา เอออย่าให้ฉุน อย่าให้ฉุน มาหน่อย เทอร์โบเลยปะเทอร์โบ10 ทีไปเลยอย่าให้ฉุน อย่าให้ฉุน ไปรู้ดำรู้แดงไปเลย มา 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 อย่าให้ฉุน มา อย่าให้ต้องฉุน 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 มา มา เพราะฉุนแล้วมันจะฉุดไม่อยู่ ถ้าฉุนแล้วฉุดไม่อยู่ บอกเลย ฉุนแล้วฉุดไม่อยู่ เอาดิ เอาดิ สตรอเบอรี่โผล่แล้ว6,400ฉุนแล้วฉุดไม่อยู่จริง เอาดิ ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว โอ้โห พอเลิกเทอร์โบเลยทั้งนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ต้องให้ฉุน